สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางหลอดน้ำค่ำค่ะ บ้านหนองจานใต้ บ้านเลขที่ 18 หมู่ที่ 12 ตำบลช่องแมว อำเภอลำทะเมนชัย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เป็นโรคเบาหวานค่ะ ความดัน ไขมัน หัวใจ ไต ริดสีดวงค่ะ ทำงานบ่ได้ค่ะ นอนอย่างเดียว แล้วก็เยี่ยวดุ กินน้ำก็ดุ นอนอยู่หั่นล่ะ อยู่เตียงค่ะ บ้าน เที่ยวไปหาหมอก็คือเก่า เดี๋ยวก็เป็นนั่นก็จัดยามาให้กิน เป็นอันนี้ก็จัดยามาให้กินค่ะ แต่ว่าบ่เห็นดีขึ้น กินเทื่อแรก ขวดแรกนี่คือว่าสิมีสังเกตเบิ่งเจ้าของสิดีขึ้นไปเทื่อละน้อย เทื่อละน้อยค่ะ มานี่ขวดสองมานี่ก็ฮู้ว่าดีคัก จนว่าติดตามมาขวดที่สามค่ะ ขาที่เคยปวดนี่ก็เซาปวด เดี๋ยวนี้คือว่ามาสังเกตเบิ่งแล้วนี่ ฉันนี่คือริดสีดวงคักกว่าเขา เวลาเฮาไปฉี่มันสิออกมาบานจั่งซี้ล่ะค่ะ แล้วบัดนี้เฮาฉี่ออกแล้ว บัดนี้เฮาก็จะต้องจับยัดค่ะ จับมือยัดเข้าไป จั่งค่อยสิอยู่ อันนี้พอตอนนั้นมาได้กินยาธนทรนี่ ตอนเฮาไปฉี่นี่เบิ่งแล้ว มันหายแล้วข้างหนึ่งค่ะ ขวดแรกค่ะ บัดนี้ขวดที่สองนี่ หาย นั่งก็นั่งได้ค่ะ นั่งยิงยอได้ค่ะ บ่ออกมาคือเก่าค่ะ ฉี่ก็บ่ได้ยัดแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ รู้สึกว่าดีอีหลีค่ะ โรคแนวอื่นก็ดีค่ะ เป็นแบบที่ว่าสบายไหมคะ สบาย เฮ็ดงานก็บ่ล้าบ่เมื่อยค่ะ ค่ะ ฉันอยากชวนพี่ชวนน้องมากินยาธนทรนี่ ดีอีหลีค่ะ บ่แพงดอกค่ะ ตัดอ้อยสองมื้อก็ได้แล้วค่ะ แค่ค่ายานี่ค่ะ